ការកំណត់ បង្គោល ព្រំដែនរវាងកម្ពុជា ថៃ
ของประธานคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ
ហើយ សូមជម្រាប ជូនដែរថា បញ្ហាដែល ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង ប្រាសាទ តាមាន់ធំតាមាន់ តូច
เจ บีซี ของฝ่ายไทยและกัมพูชาซึ่งฝ่ายไทยมีนายประสาทประสาทวินิจฉัย
តាម ប្រាំបី ក៏ដូចជា ជំពូកបីគឺ រដ្ឋាភិបាល កម្ពុជា បាន រៀបចំ គណៈកម្មការ ដើម្បី ដាក់ ពាក្យបណ្ដឹងទៅកាន់ តុលាការ យុត្តិធម៌អន្តរជាតិ
เป็นประธานส่วนฝ่ายกัมพูชามีนายลามเจีย ซึ่งเป็น รัฐมนตรีกิจการชายแดนเป็นประธานคณะกรรมาธิการเจบีซีฝ่ายกัมพูชาและก็ทั้ง
ហើយភាគី កម្ពុជា ក៏នឹងរង ចាំដែរ អំពី ជំហរ របស់ថៃនៅក្នុង កិច្ចប្រជុំ J B C នៅ ថ្ងៃនេះ
สองฝ่ายนะคะได้พบกันเมื่อช่วงเวลาสิบนาฬิกา
ដើម្បី ចូលរួម ជាមួយនឹង កម្ពុជានៅក្នុងការ យកបញ្ហា តំបន់
นะคะ แล้วก็มีการประชุมกลุ่มเล็กนะกลุ่มย่อย
ចាត់ ទៅកាន់ តុលាការ យុត្តិធម៌អន្តរជាតិ ឬក៏ យ៉ាងណា
ระหว่างทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะมาประชุมนะในห้องประชุมใหญ่
ហើយ ក្នុងនាម សម្ដេចហ៊ុន ម៉ាណែតក៏បាន បញ្ជាក់ ទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូន ជនរួមជាតិ
ซึ่ง ขณะนี้เองนะคะการประชุมในห้องเล็กนะคะ
ថាបើ ទោះបីជា ភាគី ថៃ ព្រមឬក៏ មិនព្រម
ที่มีขึ้นตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกานะคะก็ยังคง
កម្ពុជា នឹងនៅតែ បន្ត ប្តឹង ឯកតោ ភាគី ទៅ
ดำเนินอยู่นะคะทั้งสองฝ่ายก็จะเห็นว่าฝ่ายไทยเรานำโดยนายประสาทประสาทวินิจฉัยอดีตเอกอัครราชทูต
I C J នៅតំបន់ ទាំងមូលនោះ ដោយ ក្រសួង ការបរទេស និងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការ អន្តរជាតិ កម្ពុជា នឹង បញ្ជូន លិខិត ផ្លូវការ
ณกรุง พนมเปญนะคะเป็นประธานเจ บีซี และฝ่ายกัมพูชามีนายลามเจียซึ่งเป็น
ទៅកាន់តុលាការ យុត្តិធម៌ អន្តរជាតិ នៅថ្ងៃទីដប់ប្រាំ ខែមិថុនាឆ្នាំ ពីរពាន់
รัฐมนตรีกิจการชายแดนค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็ประชุมกันในห้องเล็กนะคะมีฝ่ายละห้าคนนะคะที่เห็นบนโต๊ะการประชุม
ម្ភៃប្រាំ ស្អែកនេះ ហើយដោយឡែក ទៅទៅនឹង បញ្ហា បិទ ព្រំដែន ក៏ នឹង មិនត្រូវ បានដាក់ ជាកាវត្ថុ ដែរ ទស្សនិកជនសូម បញ្ជាក់ថា
ซึ่ง นี่เป็นการประชุม ครั้งที่หกนะคะแล้วก็เป็นการพบกันระหว่าง
បញ្ហាបិទ ព្រំដែន បិទច្រក មួយចំនួនក៏ មិនត្រូវបាន ក្លាយជាកាវត្ថុ
ประธาน เจ บีซีทั้งสองฝ่ายนะคะการประชุม
នៃការ យកមក ជជែកគ្នា នៅក្នុងកិច្ចប្រជុំ J B C នៅថ្ងៃនេះ ដែរដោយសារតែ ការបិទ ឬក៏ បើកច្រក ព្រំដែន
เป็นการหารือนะคะอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาแล้วก็หวังว่าการประชุมในครั้งนี้จะมีผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม
មិនមែនជា សមត្ថកិច្ច របស់ J B C នោះទេ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประธานทั้งสองฝ่าย
ម្យ៉ាងទៀត រឿង មិនដោះស្រាយបញ្ហា ជាមួយនឹងការបិទ ច្រកនេះ
ได้พบกันนะคะเป็นการประชุมในรอบ
គឺ ងាយស្រួល ដោះស្រាយទេ
สิบสองปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
បើសិនជា កងទ័ពថៃ ដែល ចាប់ផ្ដើមបិទ វិធានការមុននោះ
นะคะ ก็
អនុវត្តសម្របសម្រួល ជាមួយនឹង កម្ពុជានេះគឺជាបច្ចុប្បន្នភាពជូនដែលភ្ជាប់ជាមួយនឹងការធ្វើនៃការដំណើរការកិច្ចប្រជុំ J B C
มีขึ้นที่ ซึ่งการประชุมที่มีขึ้นนะคะที่
ដែល ខ្ញុំសូមជម្រាប
โรงแรมโซฟิเทลค่ะ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชานะคะ เมื่อสักครู่เป็นภาพการพบกันของประธาน เจ บี ซี ทั้งสองฝ่ายนะ การประชุม
ឡូបង
วงเล็กที่เริ่มไปตั้งแต่เวลา
បាទ
สิบ นาฬิกา แต่ว่าตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ
នៅ បងនៅ គឺព្រោះ គេកំពុង ប្រជុំមួយ តង់ទៀតហ៎
ยังรอการประชุมวงเล็กอยู่ก่อนที่จะเข้ามาที่ห้องประชุมใหญ่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า
គេអត់ ទាន់ប្រជុំ ចប់នៅ ប្រជុំ
วันนี้เองนะคะเป็นที่จับตาของ
មែ
คนไทยนะคะ แล้วก็คนกัมพูชาที่หวังว่าการประชุมเจบีซีจะนำมาซึ่งการแก้ปัญหา
មែនទេ បងគេ ប្រជុំប្រជុំ ទៅទៀត មួយ សិន ប្រជុំ ចប់ហ្នឹង បានគេ មកនេះមួយ តង់ទៀត
นะคะ ใช้เขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ
បាទ បាទបាទ
ในขณะที่ การประชุมนะคะที่จะมีขึ้นในวันนี้นะคะ ในส่วนของฝ่ายไทยเรายังคงยืนยันที่จะใช้การเจรจาระดับทวิภาคีหรือ เจ บี ซี นะคะ แล้วก็กรอบข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ในการแก้ปัญหาการปักปันเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ในส่วนกัมพูชานะคะ ก็ยืนยันจะนำสี่ข้อพิพาทไปสู่ศาลโลก เดี๋ยวหลังจากที่ประชุมในวงเล็กเสร็จแล้ว เราคงต้องรอการประชุมในวงใหญ่ ซึ่งตอนนี้มีสื่อมวลชนนะที่มารออยู่เป็นจำนวนมาก และมีเจ้าหน้าที่นะของฝ่ายกัมพูชาที่มารอติดตามการประชุมนะคะใน ส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่รวมถึงการประชุมวงเล็กที่มีขึ้นนะคะใน ส่วนของ เจ บี ซี ไทยและกัมพูชาค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตาม